แม่แบมแบมรับร้องไห้จริงฝากข้อความนี้ถึงพี่หนุ่มและมดดำ จากเรื่องราวสุดร้อนแรงของมดดำคชาภาจนแฮชแท็กแบนมดดำติดเทรนด์ทวิตเตอร์เจ้าตัวก็ได้ออกมาขอโทษไปแล้วนั้น ในขณะทางเดียวกันทางด้านพี่ชายแบมแบมเผยคุณแม่ร้องไห้ท่ามกลางแฟนคลับแบมแบมเป็นห่วงคุณแม่อย่างมาก ในขณะที่หนุ่มกรรชัยได้เผยว่า จนกระทั่งล่าสุดคุณแม่แบมแบมได้เคลื่อนไหวไอจีอีกครั้ง โดยระบุว่า ไม่พูดอะไรเลยแม่เองก็ไม่สบายใจเช่นกัน แม่ขอขอบพระคุณทั้งคุณหนุ่มและคุณมดดำ และขอเรียนให้ทราบด้วยใจจริงว่า แม่และน้องๆไม่ได้มีวิตกหรือโกรธเคืองกับเรื่องนี้มากมาย ตามสื่อบางสื่อที่เสนอข่าว โดยเฉพาะคุณมดดำขอให้อย่ากังวล และทำหน้าที่ของตนเองต่อไปด้วยความสบายใจ พวกเราฟังคุณมดดำและถือว่าเป็นแฟนคลับด้วยซ้ำ เพราะเราฟังคุณเล่าข่าวตั้งแต่รายการแฉแต่เช้ากับคุณกฤษศรีภูมิเศรษฐ์ตั้งแต่เด็กๆยังเล็กกัน เพราะช่วงแม่ขับรถไปส่งลูกๆตามโรงเรียนก็ฟังรายการนี้ทุกวัน จนทุกวันนี้ก็ยังดูรายการข่าวใส่ไข่เรียกได้ว่าเกือบทุกวันเลย โหนกระแสของคุณหนุ่มแม่ก็ดูทุกวัน ปรบมือให้และปวดหัวแทนคุณหนุ่มอยู่เป็นประจำ ฉะนั้นไม่ใช่ว่าพวกเราไม่รู้จักคุณมดดำเลย แม่ขอใช้คำโบราณที่เขาพูดกันว่า มดดำเป็นคนที่ปากร้ายแต่ใจดี อีกอย่างแม่จะสอนเด็กๆอยู่เสมอว่า เราไม่ต้องไปแข่งกับใคร ขอแค่ให้รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ และทำให้ดีที่สุดเท่านั้นก็พอ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้คนรักเราเอ็นดูเราคือการไม่ลืมตัว ฉะนั้นเด็กๆเข้าใจดี ถามว่าแม่ร้องไห้จริงไหม ขอตอบเลยว่าจริง แต่ด้วยความที่เราผ่านอะไรกันมามาก แม่เป็นคนที่อ่อนไหวกับเรื่องลูกๆมาก ไม่ว่าลูกจะดีใจก็ร้องไห้ลูกเสียใจแม่ก็ร้องไห้ ร้องไห้เก่งมาก ครั้งนี้ที่ร้องไห้ยอมรับว่าค่อนข้างเป็นห่วงความรู้สึกลูก เพราะเกือบ2 ปีกับเรื่องโควิดทำให้เราไม่ได้พบกันเลย และ2 ปีนี้เป็นช่วงที่ลูกต้องกังวลตามลำพังคนเดียว